ถ่ายเลยท่าน
เอา
ไอ้ซันนี่คือว่าโอเคไหมพี่
มันไม่เป็นไรดิ มันไม่เป็นไร
ใส่โลเด้อท่านเด้อ เอาเองขึ้นนี่น่ะ ใส่คัดใส่คัดโอเคใส่คัดใส่คัด
ใส่เบลด้วยเบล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 
เออ
เบลอยู่ไหนอ่ะ อย่าดีดมันผม ไอ้ยา
มาออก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 มา
ใส่คัด ไม่ใช่
slow เลย slow เลย
ไม่ตกอ่ะคือราคามีกันอยู่แล้วพี่บอลแล้วเอาความปลอดภัย
ไหนอ่ะ เข้าเกียร์ยังไม่ได้เหรอ
อันนี้นี่เพื่อนผมนะครับ
น้ำพริก
ครับ
รอมพริกไง
ใส่คัด
รับเกิด
บอกให้หยุด
เออเอา
หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
ปล่อยขาดเลยปล่อยขาดมาเลยค่อยๆมา เออมาเลยมาเลยมาเลย มามามา มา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  โอ้ หาหา slow ไม่เจอ โอ้ยมีแต่คน เมามีแต่คนออกความคิด ไม่ฟัง เจ้าของรถวินเลยอ่ะ เอาเอาเออเอาเอา เอาอืม เอาเข้าไป เอา
ช้าเด้อ แค่เตาอยู่ตรงนู้นเด้อ ค่อยๆมาเด้อ
มา มามา ปล่อยขาดมาวะ เออ เออ
ค่อยๆมาค่อยๆมา
มา มา ยกหางยกหางเลยยกหางเลย
ยกหางหางข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยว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 
ค่อยๆยกค่อยๆยก
เดี๋ยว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 
ค่อยๆยก
ได้ไหม เอา
มามา
สักปูด้วยยัง
เบาเบาเบาท่าน
ปัดปัดมาเลยปัดปัดมาเรื่อยเลย
เอาเอา
ไปแล้วแต่มันไม่มันลอย
ลอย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 
พี่พี่ลงมาลงมาลงมา
แป๊บมาก่อนลงมาก่อน
ลงมาลงมา
เดี๋ยวมันมายุครับปั่นเรื่อยๆปั่นให้มันปั่นกินแล้วเราผมก็
นี่ได้เจอละ
ผมเมื่อยแล้ว เอาลงก่อนเขาดึงไง ไปแล้วนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดึงพี่เขาดึงเห็นไหม
ดึงอยู่ดึงอยู่พี่แป๊บลงมา
ลงมาพี่ลงมา
นั่นเลยได้อยู่ได้อยู่
เอายังดึงเดี๋ยวเดี๋ยวปั่น
เดี๋ยว เอาปล่อยปล่อยมาปล่อยมา
เดี๋ยวมันเอาวินดึงอยู่
อ่าปล่อยมา
ไม่ไปแล้วไม่ไป ไม่ล็อกล็อกเองล็อกกันพี่ได้บ่ ไม่ล็อกกันพี่อ่ะ ไปครับไปครับเดี๋ยวครับเองไปเลย
เออเอา
ไม่ไม่พี่ล็อกเอล็อกกันพี่หน่อยครับล็อกนั่นแหละมา
เออมาแล้ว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 
พี่แป๊บ
แป๊บถอยแป๊บถอย
ปล่อย มามามา เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้ถอยหลังนิดนึงก็ได้
พี่แป๊บออกมาก่อนพี่ พี่แป๊บสลิง
โอ้ ยอมเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
มันยกโยกเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเรื่อยครับ มาถอยนิดนึงโยกโยกนิดนึงโยกนิดเดียวถอยไปนิดนึง ไปถอยไปนิดนึง มานิดนึง ถอยอีก อีก
เออ
พอเดินหน้ามา
เอาเอาหักหน้ามา
หักมาเลย ได้แล้ว
ไม่ซ้ายเยอะๆไม่ได้ผม
ปล่อยขาดมาเลยปล่อยขาดมาเลยไม่ต้องเร่งหรอก
ซ้ายซ้ายซ้าย
มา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 
ซ้ายเยอะๆได้ไหมครับ
มาเลยมาเลยค่อยๆค่อยๆมา มาแล้ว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 
มาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มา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  ค่อยๆมาค่อยๆมา
เบา
ค่อยมา มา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  เบาเบา เบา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 เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 โซ่ตึงอยู่โซ่ตึงอยู่
โอเค เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดวางไม่มีดหน่อย ข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้สีแดง
อ่าโอเค โอเคโอเค
เขามัดมัดเราอยู่
แต่มันจะเจ้าฟอกโรนิก มันคนฝ่าย
ก็ลงไปก็
เต็ม
ปล่อยก็ทำงานไป
เนาะ
ใช่พี่
มัวแต่ โอ้ย
เมื่อกี้เรา
ฮะ
ให้ให้ให้พวกลงดูไหม
มากินเราเลยจัง
นี่
อืม
มาจอยมือนะ มือ เบ้
เออ
ลักลามา เรา
เขารับงานแล้วอ่ะต้องฟังเขา
ประสบการณ์
อืม
ก็มีไม่ใช่มันไม่มีหรอก
ใช่
กระซุ่มนุดเตรนมได้
เห็นไหม
โล
ทำยังไง
โอ้ประสบการณ์เขาเยอะยัน
เดี๋ยวของตรงนี้ มีอะไรช่วยไหมคุณลูกนี้ได้
ถ้าเรา
ไม่มีความเห็นอะไรเพราะว่ามันเราไม่ไม่ถนัดทางนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปลดปลดมันก่อน ปลด
เออ
มันไม่เราหลังมันนี่อยู่พี่
ไป
เดินหน้ามาสักหน่อย
ไปเรา มันมันได้แล้วแหละขนาดเนี้ย
ปล่อยมัน ไปก่อนเลย
ไปแล้ว เมื่อ
ว่าจะขึ้นเองอยู่
นี่ดูมันต้องดูทีมงานช่วยวินด้วย ช่วยวินเขาสุดยอดแล้ว
ว่าเลยต้องดึงออกมาก่อน
ใช่เอาพี่ติน
จับหมดแล้ว ไปแล้ว ขึ้นแล้วครับจะปอกไปกันเด้อ
เท่าไหร่เนี่ยพี่
นี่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 เจ้าของรถนี่
ไปขนมถนนเลยเนาะ
ไหนล่ะ ไหนส่งลุงไปไหนแล้ว
ติดง่ายเนาะ
โตเอ้ย เอ็นเดอร์เต้าเลย
ใส่เดินไปจูนเลยมันออก
อืม ทำงานมีแต่คนเมานี่ลำบาก
ใช่
คุยยากเนาะ เขารับงานแล้วก็ต้องให้เขาจัดการเลย เขาบอกเกาะตรงไหนก็ให้เกาะตรงนั้นแหละเนาะใช่ไหมล่ะ เนาะ
ใช่
ไอ้อู้ยตั้งสี่ห้าคนเดี๋ยวให้เกาะนู่นเกาะนี่
เริ่มได้รับงานชื่อกระบาล
อืม จนคนจนทางปอกคงไม่คุยแล้ว เขาบอก
แต่ปอกจัดเกียร์
เออถ้าล้มอะเขาก็ไปเลยแล้วเขาไม่ไม่อยู่ช่วยแล้ว จนผมว่าโอ้ อดพูดไม่ได้เลย
หน่อย เอ๊ะเดี๋ยวจูนลงกินครับ หน่อย เราก็หมด <laughs> เราหยับแล้ว
อืมทำงานกับคน คนเมายาก
ใช่ สว่างบกติ้งเออเดี๋ยว
ฮะ
ไปสว่างบกติ้งเออเดี๋ยวสว่างมาสดับเขานะ
อืม วางเลยเจเจ้ากินยิน